โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDC Shop ร้านนี้นะครับมีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDC Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant RoV FIFA Online Contra PB อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้นะครับเหมือนทาง Roblox เนี่ยนะครับจะทำการเปลี่ยนเรื่องของหน้า UI ใหม่นะครับ ซึ่งมันสวยมากๆเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยโคตรชอบกันเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันสวยถูกใจผมเหลือเกินนะ คนดูซึ่งก็นะครับผมชอบฟอนต์มากนะครับแล้วก็ภาพพื้นหลังแต่ว่าคือมันไม่เกี่ยวกันอะไรกับคลิปนี้นะซึ่งในวันนี้นะคุณผู้ชมครับหรือว่าคนดูทุกท่านนี่ที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่นะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะเพราะว่าถ้าคนดูไม่กดไลค์นะครับผมจะผูกคอตายภายใน10 วิไม่ใช่ ผมจะมาบอกทุกคนนะครับเกี่ยวกับข้อมูลอีกแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ไปรวบรวมมาเท่าที่จะมีคนรวบรวมมาได้นะนั่นคือกูเองนี่แหละนะคนเดียวนะคุณผู้ชมอย่างแรกนะครับที่เราจะพูดถึงนะครับนั่นคือเลเวลของกูนั่นเองนะครับซึ่งขอโทษทุกคนก่อนนะผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยน่าจะพิมพ์ด่าผมแล้วในตอนนี้แต่เอาเป็นว่าอย่าพึ่งละกันนะอุ้ยของตกเอาเป็นว่านะครับคนดูครับอย่าพึ่งด่าผมละกันนะครับเพราะว่าเลเวลของพี่เนี่ยไม่ขยับก็จริงแต่ว่าคือพี่เนี่ยอยากจะบอกว่าพี่เนี่ยรัก FC ทุกคนนะจุบุจุบุก็นะครับผมที่ผมไม่ฟังไว้นะครับเพราะว่าผมมีเหตุผลนะคนดูครับเพราะว่าผมจะเอาอีกคลิปหนึ่งนะครับซึ่งคลิปนั้นนะครับถ้าลงไปเนี่ยแล้วกระแสตอบรับดีนะครับถ้าคนดูชอบเนี่ยผมจะกลับมาทำต่อแล้วนั่นก็คือเป็นคลิปประมาณแนว24 ชั่วโมงนะครับแต่คือผมว่า24 ชั่วโมงเนี่ยนะครับใครมันก็ทำได้มันน่าเบื่อใช่แล้วนะครับคือผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้เกียจนะในตอนนี้ว่าเราเรียนหนักใช่ไหมแล้วก็เราทำอะไรเยอะแยะแล้วก็จะตัดต่อให้จะนานมากๆนะครับก็คลิปหนึ่งนี่น่าจะนานมากๆนะแต่ว่ามีคุณภาพแน่นอนนะคุณผู้ชมก็รหัสเนี้ยปล่อยทิ้งแม่งไม่ใช่ คนดูครับก็มีหลายคนนะครับได้มีการถามผมมานะครับว่าจะมีเกียร์4 Snake Man หรือเปล่า ซึ่งอันนี้นะครับผมอยากจะแบบมันเป็นประเด็นมานานมาก คือแบบนานจริงๆนะฮะก็คือมีหลายๆคนนี่นะครับถามตั้งแต่อัปเดต 13 14 15 16 17 และนะว่ามันจะมีเกียร์4 Snake Man พวกเกียร์4อะไรหรือเปล่านะครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าปัจจุบันตอนนี้นะครับยังไม่มีนะคนดูก็นะครับทุกคนเนี่ยน่าจะเห็นคลิปจากยูทูบเบอร์นะครับต่างชาติหลายๆท่านเนี่ยที่ทำคลิปพวกนี้มานะครับแต่คือผมคนนึงนะครับที่ไม่อยากทำคลิปพวกนี้ออกมานะเพราะว่ามันจะเป็นการ scam นะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับผมยังไม่เห็นข้อมูลไหนนะที่บอกว่าจะมีเกียร์4เลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลมั่วๆหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับซึ่งเอาจริงเนี่ยนะครับที่ผมจะหาข้อมูลได้เนี่ยก็มีหลายทางจากแอดมินนะครับซึ่งผมก็ไม่มีทางที่จะหาข้อมูลมั่วนะครับคุณผู้ชมเอาละครับแปลว่าทุกคนนะครับที่ถามว่าเกียร์4 Snake Man จะว่าไหมนะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าไม่มีนะครับเพราะว่าในตอนนี้ยังไม่เห็น วีเวลของเกียร์4อะไรพวกนั้นเลยนะฮะท่านผู้ชมมีแต่คลิปที่ต่างชาติปล่อยออกมาเนี่ยเพราะนั้นก็อย่าไปเชื่อถือมากละกันนะฮะก็ใครที่แบบว่าเลื่อน YouTube เจออะไรมานี้นะครับก็บอกได้เลยว่าไม่ใช่นะอีกอย่างนะคุณผู้ชมนะครับซึ่งนะครับผมจะบอกอีกอย่างเลยนะครับ ทุกคนว่าผลทรายนะครับที่เราทำคลิปไปที่แล้วนะครับก็คือคลิปที่เราลงไปล่าสุดนะครับท่านผู้ชมก็คลิปนั้นเนี่ยนะครับต้องขอบคุณคุณดูมากที่กดไลค์ให้ถึงนะฮะแล้วก็คลิปนั้นเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าคลิปนั้นเนี่ยผมแค่จะไม่มั่นใจมากนะครับแต่คือคลิปนี้เนี่ยเรามั่นใจ 100% แล้วนะครับว่าผลทรายเนี่ยนะครับจะเข้ามาแน่นอน 100% ไม่ทุกคนคือผลทรายเนี่ยนะครับเข้ามาแน่นอน 100% นะฮะคือยังไงก็ 100% แน่นอนเพราะว่าทาง e x o เนี่ยนะครับเขาทำการโพสใน Twitter นะเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูนะว่าเป็นอย่างนี้นะครับคือเขาเขียนว่าSand Awakening How นะครับก็คือผล Sand เนี่ยนะครับเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยมันต้องมาแน่ๆเว้ยนะครับคืออันนี้คือผมคิดเองนะคือมันต้องมาแน่ๆนะคุณผู้ชมคือต้องมาอยู่แล้ว 100% นะครับ skill แบบนั้นนะครับใครไม่รู้ว่าผลทรายก็น่าจะแย่แล้วนะ skill แบบตั้งขึ้นอะไรมานี้นะฮะก็แน่นอนนะมา 100% นะก็ยืนยันเสียงนะคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าอัปเดตนี้นะครับจะอัปเดตหลังคริสต์มาสนี่นะครับหรืออัปเดตหลังปีใหม่ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ที่เขาเขียนมาเนี่ยนะครับเขาเขียนว่า before Christmas นะครับก็คืออาจจะหลังคริสต์มาสหรือว่าอาจจะคริสต์มาสอะไรมานี้นะคุณผู้ชม ซึ่งนะครับคนดูอันนี้ผมใช้คำว่าอาจจะนะคือมีหลายคนให้จะถามมาเยอะนะครับแต่ต้องพูดเลยนะครับคนดูว่าอาจจะมาก่อนคริสต์มาสหรือหลังคริสต์มาสอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีนะครับแต่รู้สึกว่ามียูทูบเบอร์นะครับหลายๆท่านเนี่ยน่าจะเขียนว่าหลังคริสต์มาสกันนะครับซึ่งผมก็ขอยืนยันอีกเสียงว่าน่าจะมาหลังคริสต์มาสนะครับน่าจะใช้คำว่าอาจจะด้วยนะเพราะว่าไม่รู้ว่า Update 17 น่าจะมาตอนไหนนะครับแต่คิดว่าน่าจะมาตอนหลังคริสต์มาสที่เขาเขียนใน Discord ตอนนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับนี่โอเคนะครับและอีกอย่างนะครับที่คนรู้ดีนะครับนั่นก็คืออาจจะมีเรื่องของแน่นอนครับผลโมจิตื่นนะครับมีแน่นอน 100% นะเพราะว่าผลโมจิตื่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ confirm มาอยู่แล้วแต่แรกนะครับว่ามันต้องมีแน่นอนนะครับแล้วก็ผลปีศาจตื่นนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ2ผลนะครับหรืออาจจะมีเพิ่มมามากกว่านั้นจากกำหนดก็เป็นได้นะครับอันนี้ใครจะไปรู้นะคุณผู้ชมก็นะตามที่คนรู้ดีนะครับว่า Blox Fruits เนี่ยนะครับไม่เคยมีอะไรที่มันแน่ใจอยู่แล้วนะครับมีแต่เหลี่ยมทั้งนั้นนะฮะหยอกๆก็นะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามาแบบมี quest อย่างอื่นได้ทำแบบมีดาบ V2 อะไรมาเนี่ยจะมีแบบ superhuman V2 อาจจะมีนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้นะครับก็เอาเป็นว่ารอดูหน้าคลิปจริงๆแล้วกันนะครับคนดูก็เอาเป็นว่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนที่ถามกันมาว่ามันมีเกียร์4 Snake Man หรือเปล่านะครับที่พี่ไปเจอใน YouTube มาที่น้องๆไปเจอ YouTube มาอะไรมานี้นะครับแล้วเอามาคอมเมนต์ในช่องเราเนี่ยนะครับบอกเลยว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีวี่แววของเกียร์4เลยนะคุณผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกผลทรายผลโมจิอันนี้คือมาแน่นอน 100% นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อัปเดตเนี่ยน่าจะนะใช้คำว่าน่าจะแล้วก็ใช้คำว่าอาจจะด้วยไม่ confirm 100% ว่าจะมาตอนไหนนะแต่คือคิดไว้เข้าสำหรับตัวผมนะคือน่าจะมาหลังคริสต์มาสนะครับก็อย่าไปบอกมั่วละนะครับเพราะว่าใช้คำว่าอาจจะนะคุณผู้ชมก็โอเคนะครับประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับก็สำหรับใครที่ถามมาเขาเยอะก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบให้แล้วในคลิปหน้าใน Q&A นะคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้ครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันนะครับคนดูบ๊ายบาย